เมื่อวันที่ 16 มกราคมมีการเดินขบวนประท้วงของแรงงานต่างชาติโดยเริ่มจากสถานีรถไฟไทเปไปยังที่ทำการพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าพวกเขาเรียกร้องให้แก้ไขกฎหมายอนุญาตให้แรงงานต่างชาติเปลี่ยนนายจ้างได้โดยเสรี
如果成功的话，大家可以比较简单换老板，这样子让大家也就是第一，他们可以有时间休息，然后会拿到薪水。
我在这边半年多，如果那个我阿妈阿公没有走了，我们也不可以换雇主。为什么台湾人可以很简单换雇主，但是我们不行？
แรงงานต่างชาตินำรั้วมาล้อมไว้พร้อมแปะป้ายห้ามเข้าเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงห้ามเปลี่ยนนายจ้างเปรียบเสมือนการใช้กรงมาขังแรงงานต่างชาติอย่างไรก็ดีหลายฝ่ายกังวลว่าหากเปิดให้แรงงานต่างชาติเปลี่ยนนายจ้างได้โดยเสรีครอบครัวที่มีผู้ป่วยอาการหนักอาจไม่มีผู้อนุบาลต่างชาติมาดูแลด้านกลุ่มแรงงานโต้ว่าปัญหาแรงงานต่างชาติกับการดูแลระยะยาวรัฐบาลควรจัดสรรทรัพยากรมาช่วยแก้ไข
把外籍劳工正式的纳入长照人员去分配，而不是让这些重症的雇主个别承担雇主的责任。
เพราะไม่สามารถเปลี่ยนนายจ้างได้โดยเสรีหากเผชิญกับการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมแรงงานต่างชาติต้องมีหลักฐานยืนยันว่านายจ้างฝ่าฝืนกฎหมายจึงจะได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนนายจ้างด้านกลุ่มแรงงานชี้ว่าหากแรงงานต่างชาติสามารถเปลี่ยนนายจ้างได้โดยเสรีนายจ้างก็จะเร่งปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายให้ดีขึ้นโดยอัตโนมัติมิฉะนั้นก็จะถูกกลไกตลาดเบียดออกจากระบบไป วันที่ 17 มกราคมนี้ไต้หวันพบผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ 48 ราย ในประเทศ 17 รายในจำนวนนี้ 11 รายติดเชื้อจากร้านเทสตี้สาขาจงลี่และอีก 3 รายเป็นการติดเชื้อต่ออีกทอดหนึ่ง คลัสเตอร์สนามบินเถาหยวนยังลุกลามไม่หยุดยั้งครอบครัวหนึ่งมีสมาชิก 5 คนไปทานอาหารที่ร้านเทสตี้เมื่อวันที่ 9 มกราคมถูกตรวจพบว่าติดเชื้อ 4 คนรวมเด็ก 1 ขวบทำให้ต้องปิดโรงเรียนและอนุบาลรวม 3 แห่งเป็นเวลา 14 วัน
学生确诊的这个个案，他有足迹在3个学校，那这3个学校预防性停课14天哦。
นอกจากนี้เมื่อวันที่ 16 มกราคมพบพนักงานโรงงานคอมพาวอิเล็กทรอนิกส์สาขาพิงเจิ้นจำนวน 2 คนติดเชื้อจึงต้องเรียกพนักงาน 1,500 คนกลับมาตรวจคัดกรองด้วยวิธี PCR โดยด่วนเทศบาลนครเทาหยวนประกาศไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อประกอบด้วยย่านการค้าห้างไฮเปอร์มาร์เก็ตระบบขนส่งมวลชนซึ่งเร่งทำความสะอาดและฆ่าเชื้อครั้งใหญ่แล้วพร้อมกันนี้ยังจัดตั้งจุดตรวจคัดกรอง 11 แห่งและเรียกร้องให้ประชาชนที่เคยไปทานอาหารที่ร้านเทสตี้ระหว่าง 7-12 มกราคมรีบออกมาตรวจคัดกรองเพื่อสกัดการระบาด กรุงไทเปพบไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อกระจายหลายแห่งอาทิสวนสนุกเด็กพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่เขตซื่อลินห้างคาฟูสาขาเทียนหมู่วันที่ 17 มกราคมนี้ได้ปิดบริการเพื่อทำการฆ่าเชื้อแล้ว การระบาดของโควิด -19 ภายในประเทศลุกลามบานปลายทำให้ธุรกิจต่างๆเริ่มใช้มาตรการรับมือกับสถานการณ์ภาคธุรกิจการเงินซึ่งให้บริการแก่ประชาชนโดยตรงประกาศให้พนักงานทำงานที่บ้านหรือ work from home แล้วหรืออาจใช้วิธีผลัดเวรกันมาทำงาน ขณะที่ธุรกิจด้านการสื่อสารโทรคมนาคมอาทิจงหวาเทเลคอมและฟาร์อีสเทิร์นเริ่มให้พนักงานทำงานที่บ้านเช่นกัน นอกจากนี้โรงงานอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เช่น Inventec Quanta และ Delta ก็ให้โรงงานสาขาที่เถาหยวนเริ่มใช้มาตรการผลัดเวรการทำงานและห้ามมีการโยกย้ายพนักงานไปทำงานข้ามสาขา การระบาดลามไปถึงเมืองซินจูแล้ววันที่ 17 มกราคมห้างโซโก้และห้าง Porter International Big City ประกาศปิดกระทันหัน 1 วันเพราะพบผู้ติดเชื้อรายหนึ่งไปทานอาหารที่ร้านคุระซูชิในห้าง Porter International Big City ร้านนี้จึงปิดบริการ 3 วันทางการกำลังเร่งตรวจสอบรายชื่อลูกค้าที่ไปใช้บริการ อิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งหอบน้ำฝนจากภาคใต้ของจีนมาด้วยส่งผลให้เช้าวันจันทร์นี้ไทเปและนิวไทเปอากาศเปลี่ยนเป็นหนาวและเริ่มมีฝนตกซึ่งอากาศเช่นนี้จะลากยาวไปจนถึงวันพุธจึงจะเริ่มดีขึ้นกรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันเผยว่าวันอังคารทั่วไต้หวันจะมีฝนตกเป็นบางช่วงวันพุธปริมาณไอน้ำจะลดลงอากาศอุ่นขึ้นเล็กน้อยแต่ในวันศุกร์นี้ก็จะมีมวลอากาศหนาวระลอกใหม่มาเยือนไต้หวันอีก ที่ต้องระมัดระวังคือเช้าวันจันทร์นี้เกาสงและผิงตงคุณภาพอากาศแย่ลงทบวงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเผยว่าเข้าสู่ช่วงกลางคืนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือทวีกำลังอากาศตั้งแต่ภาคกลางถึงภาคใต้จะดีขึ้นเล็กน้อยแต่จะดีดังเดิมต้องรอถึงวันอังคารซึ่งจะมีฝนตกลงมาชะล้างมลพิษในอากาศ